ฮะ ไม่ เอา บ้านกู ซ่อมเดิมอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ตลกโคตรเลย แค่ดูปูนอะไร จะเกรงใจทำไมข้างบ้านระดับเราแล้ว มึงปัดคอสอย่างเงี้ยนะ งั้นเอาเป็นว่ามึง มึงตี monster ก่อนต้นกล้า อืมไอ้พวกนี้มันมาทักทายกันยามดึก มันกลัวเราเหงา มันเลยมาหา กูเลยอยากบอกไปว่าไม่ต้องมาเสือกครับไอ้สัส ปัด ผมมาฟาดหน้าโกเลมนี้เนี่ย จับปะ เออเอาแก๊สเคาะหน้าแม่ง อะไรโกเลมหรือกู ถ้ากูก็โคตรเจ็บเลย อยากกับเพื่อนกันไม่ไหวอะ ประมาณสิบอันเอาไปใส่มีชูออยได้ ไม่เป็นไร วางไงก็วางไปเลย กำลังจะรีบกลับไป ประเด็นตอนนี้คือได้ยินเสียงเหมือน monster เกิดอยู่ข้างๆบัดซบ โอ้โห ที่กำแพงกันไททันจริง มันมาแล้ว มันมาทางกูแทนแล้ว โห ต้องการ Dark Oak ตอนนี้
Yo, yo.
โอเค เดี๋ยวไปลองบินกันดูครับผม ลำนี้เปลี่ยนมอเตอร์กับเฟืองนะครับ โอเค ใช้งานได้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ พบกันอีกครั้งนะครับ กับร้านมิวกับแม็กทอยครับผม ลำนี้ก็ ไม่ไม่ไม่ใช้คำว่าไม่ได้เจอมันนะครับ ผมก็ไม่ได้เจอเขาสักทีหรอก รุ่นนี้มันรุ่นอะไรก็ไม่รู้ ยังไม่ได้ดูหน้าตามันเลย แต่ว่าฟอร์มของ อ่าการทำงานของเขานะครับ ก็คงจะเหมือนกับโดรนทั่วไปที่ไม่ใช่ จี พี เอส นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ จี พี เอส นะครับ แล้วก็ <coughs> มอเตอร์ตอนแรกก็หามอเตอร์ยากเหมือนกัน เอ่อ เพราะว่าเนื่องจากว่า ขาหน้านะครับ ขาหน้า ขาหน้า B นะครับ ก็คือขาข้างนี้นะครับ ตอนมาก็คือโดนรื้อมาแล้วล่ะ โดนรื้อ โดนแกะมาจนหมดแล้ว แล้วก็มีการ อ่า ทะลวงยังดีที่ลูกปืนกับแกนมันยังอยู่นะ ไม่งั้นเนี่ยงานงานงอกเลยผมหาของไม่ได้แน่นะครับ ตัวนี้ผมก็แปลงเฟืองให้นะครับ แปลงเฟืองให้ ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ อ่า แปลงเฟืองให้ แล้วก็หามอเตอร์ใหม่มาใส่ให้นะครับ มอเตอร์ก็จะใช้ของเจ้าตัว ตัวนี้มอเตอร์มันไซส์เดียวกันกับของ เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด Pro นะครับ ไซส์เดียวกันเลย เฟืองเฟืองกลางก็ต้องมานั่งแยงใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันใช้หลักการล็อกเฟืองก็คือใช้น็อตต้อยนะครับ ตัวนี้ก็แปลงแปลงเฟืองให้ใหม่ ก็เล่นได้แล้วเมื่อกี้ไปลองบินดูก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เล่นได้แล้ว คืนสู่สามัญชนละ เล่นได้ปกติ อันนี้ก็ส่งกลับได้นะครับลำนี้นะครับ ส่วนกล้องก็ไม่ต้องทำอะไรมันมาก เพราะว่าผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขาอ่ะก็มีแค่ เปลี่ยนเฟืองกับมอเตอร์นะครับ ฝั่งนี้ก็จบแล้ว โอเค จบแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เอ่อ เหลือหลายลำนะครับ <coughs> ลำนี้ ผมจะบอกว่าวันนี้วันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหกนะ แล้วผมก็เพิ่งจะเคลียร์ โดรนที่เข้ามาถึงวันที่สี่นะครับ ฉะนั้นมันยังเหลืออีกหลายลำ ฉะนั้น ฉะนั้นท่านไหนที่เพิ่งเพิ่งส่งมานะครับ อย่า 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 อย่าเพิ่งเร่งนะ อย่าเพิ่งเร่ง เพราะว่าผมจะพยายามเคลียร์ให้ทันนะครับ มัน มันคืองานแก้ปัญหาเนาะ มันไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วจับแล้วก็ปล่อยออกได้เลยนะครับ ทุก ทุกลำมันก็ใช้เวลาค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ผมก็จะพยายามเคลียร์แล้วก็พยายามแก้ปัญหาให้ทีละลำทีละลำทีละ step นะครับ เอ่อ ถ้าลำไหนที่มันไม่จบ ผมก็จะบอกว่าเออปัญหามันเยอะนะ มันไม่จบนะ ไอเนี้ยยาวหน่อยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าลำไหนมันจบง่ายก็ปล่อยได้ไวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ